สำบายดีพี่น้องพ้อกันอีกแล้วครับคือเก่าเหมือนเดิม
เบิ่งตลอด เนี่ยส่วนเฮาสิมา
ได้เวลาเวลาจะ
ทางนี้เนาะพ่อเนาะ
ใน
กว่าจะมาทางนี้บ่แม่นว่าง่ายๆ
Fc ฝั่งทางลพบุรีพ่ออยู่นี่เลยมันมาพื้นเพคืออยู่นี่เลยอยู่บ้านมีเลย
ครับ อยู่บ้านหมี่ข้ามไปฝั่งนู้น
อืม
อยู่ฝั่งนู้น
จ้า
ใกล้ใกล้วัดหลวงปู่เปียกครับ
เต้
จากบ้านหมี่ไปแปดกิโล
มื้อนี้พ่อใหญ่วันสวนอยู่เบิดมื้อเสี่ยวยางขวมทงไปที่สนอก
เบิ่งดูแม่หยังนั่นอยู่เอิกน่ะ
ฮะ
ลายเส้นลูกสาวน่ะ
โอ้
ของแท้เลย
ติดหัวใจเลยว่ะโอ้นี่ก็ได้อุคือกันตัวนี้อุ๋งอิงด้วยคือกันตัวนี้ปาด
จริงพอยุทธ
<laughs> ปรากฏการณ์ที่เห็น
ครั้งแรก
ผู้สูงอายุแบบนี้ว่าตรงๆเนาะผู้สูงอายุแล้วมาให้
แต่ยังอ่ะ
มาเอาลายเซ็นเขียนเนี่ย แปลกไหมเอา
จริงๆพอยุทธ
ฮะ
เขาลังนะผมก็จะไป
เอามีดปาดเนี่ย
ผมมันเห็นก็ว่าเดินไกล
อยู่ข้างในมันอยู่ข้างในเออมันอยู่ข้างในมันลึก
มันอยู่อยู่อยู่ฝั่งโน้นอ่ามันอยู่ข้างในก็
กินตัวๆได้ล่ะ
เดินเป็นกิโลสองกิโล
มา
ไม่ไป
นี่สิ่งที่ที่เกิดมาไม่เคยเห็นก็คือลายเซ็นของ
อืม ครับองค์หญิง
มีบ่ล่ะ
ไม่ของของของใครก็แล้วแต่ละไอ้ที่ที่ผู้สูงอายุอย่างเราที่จะไปเขียนใส่เสื้อเนาะ
ใช่ เอาผมดูดูจริง ผมดูของผม
แปลกว่าเอา
เจอแล้ว
ผู้เฒ่าขอลายเซ็นใส่เสื้อมันบ่เคยมีเด้เกิดได้ไงมาฮอดปานนี้เออ
ไปหกลงมากันเจ้าหน่อย
จองโต๊ะไว้นี่
ไม่ยังเลยพ่อน่ะ
ลูกสาวจองโต๊ะไว้ให้
โอ้ได้โต๊ะลพบุรีเนี่ยถ้ามาลพบุรีต้องหลวงปู่เพี้ยน
หลวงพ่อเพี้ยน
หลวงพ่อเพี้ยนหลวงหลวงปู่
อยู่ใกล้ๆ
หลวงปู่
แพน
กันนี่แหละ
อ่า
อยู่ใกล้ๆกันที่ว่าง
เออ
ลูก
สา
ลูกเพื่อน
สายสายกันคลองนี่แหละถ้าไปสายกันคลอง
ลูกเพื่อนกันเนี่ยบ่น่าเสียรถมันเสียเมื่อ
มีอีกไหมมีอีกไหม
เอ
ซ่อมบ่ได้
มีเดี๋ยว
บ่เป็นหยัง
เออ
ไอ้ยางยางอยู่สามมือ
เดี๋ยวจะ ไปนั่นให้
เอ
แต่บาดแผลบ่มีหยัง
ต้องไป
เอ
มันมีแต่ว่าเราต้องไปบูชาเอา
ผู้หญิง มันว่ามันว่าหมื่นฝนมันตก
อยู่วัดเหรอ
อืม
ทันแกแกไหม
อยู่ใส่ไอ้
ไม่ฮะ
สนามบิน
ไม่ไกลหรอกย้อนไปเนี่ย
สนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยมันทำงานอยู่นั่น
ไม่ทันทันหลวงปู่เพี้ยนไหมหรือไม่ทัน
อืม
ผมมาเหรอทัน
ไม่ใช่ไอ้ที่วัดอ่ะ
ตอนนี้แกไม่อยู่แล้ว
ตอนนี้มีมีมี
นั่นไง มันก็ไม่ทันไง
มีหลาน
หลานอยู่
มีลูกศิษย์
อืมหลวงปู่หลวงปู่ท่านเสียแล้วเหรอ
เจ้าว่า เสียแล้วเสียหลายปี
เสียหลายปีแล้ว
อืม
หลังหลังพ่อคูณ
อืม
เมื่อไม่
โอ้รวมสิบปี
ตอนนั้นก็พระเทพไอ้องค์อาก็มาเรื่อย
แต่ก่อนใช่ไหมครับ
องค์พามามาฝากเป็นลูกไงลูกบุญธรรม
อืมกับหลวงปู่เพี้ยนเนี่ย
เออหลวงปู่เพี้ยนเมตตา
ว่าแต่ก่อนไปหาหลวงพ่อคูณ
ครับ
มึงถามว่ามึงอยู่ไหนกันยศบุรีมึงจะมาหากูทำไมหาไอ้เพี้ยนนู่น
เออ
อืม
ศิษย์เดียวกัน
เออก็เหมือนกันกับ
ก็ศิษย์หลวงพ่อปาน
มึงจะมาหากูทำไมมึงไปหาไอ้คงนู่น
เจ้
นั่นแหละ
อืมโค้งนั้นโค้งน่ะอยู่ชัยภูมิอยู่ภูเขียว
สไตล์เลยวันนั้นที่พูดอะไร ครับ
หลวงพ่อคูณก็ไป
เพิ่นก็สายเพิ่นเนาะ
ไปฟังกระตุ้น
อืม
พ่อคูณก่อนเพิ่นเกิดฟังกระตุ้นให้ตังให้ตังสองแบงค์เพิ่น
เจ้
คุณเหลือ
เอาแบงค์เดียวให้ตังแบงค์ร้อยกับแบงค์ยี่สิบเพิ่นจับแบงค์ยี่สิบ
องค์เดียวนะถ้าไม่เหลือองค์เดียวจะขออะไรเนี่ยบูชานะ
เออ
มึงเอาไปทำบุญซะเป็นเป็นแบบนั้นนิสัยเป็นแบบนั้น
อืมบ่รับบ่รับไป
เก็บไว้นานแล้วทีนี้
เอาใบเดียว
บ่รับ
ก็
ไม่เอาบ่เอาหมดดิ
แต่ก่อนผมก็อยู่กรุงเทพนี่แหละผมกลับมาเกษียณ
มึงเอาไปมึงเอาไปไปเป็นผลสูงนะบอก
มาสี่ห้าปีแล้ว
อืม
ผมก็เลย โอ้ผมติดตัวไว้ตลอด
อืมพ่อแขวนอะไรของหลวงปู่ขอชมบารมีหน่อยครับ
เสือหลวงปู่เพี้ยน
เสือสิง
เป็นเสืออ๋อ
เสือนี่แหละรถคว่ำไม่เป็นไรเนี่ย
นี่เนี่ยที่ที่ว่าลูกลูกสาว
ลูกสาวไป
ไม่เป็นไร
คว่ำมา
ถามว่ามึงมีอะไร
แถวแถวลาดกระบังอ่ะ
หลวงปู่เพี้ยนกับ
อืม
หลวงหลวงปู่ทวดตรงนี้
บี้หมดเลยนะ พวกฝั่ง
อ๋อ
รถเก๋งยัง
คนขับเนี่ย
สาธุสาธุ
ซ่อมไม่ได้เลย
ซ่อมไม่ได้
เดี๋ยวเอาเมื่อไอ้ตัว
หายากแล้วมั้งเนาะรุ่นนี้เดี๋ยวนี้
ตัวมันเป็นอะไรเปล่าแขนขาหักป่ะ ถามว่าไม่เป็นไร
เออฮอดบ่เลื่อนบ่ถลอก
กลับไปย่ามสามวันก็ไปทำงานได้เลยเลย
ไม่มีแบบ
พักแค่ห้าวัน
ไม่มีถลอกปอกเปิกเลยไม่มี
โอ้ยบุญบารมีนะ
ราคายุบไปเห็นนะโอ้ไม่เหลือแล้วยุบ
ไม่ยังอ่ะ
ฝั่งคนขับด้วย
เออ
ตีลังกา
โอ้
หือ
แมคคาเดเมีย
อะไรเนี่ย
ถั่วถั่วต่างประเทศ
จักเอาหยังมาให้กันกินเด้น้องไม้ก็ได้
แมคคาเดเมียพ่อ
ทำไมว่ากลับมาได้ สองสามวันแล้ว
พ่อบ่รู้จักจ่อย อิหยังบุ
บ่รู้จักดอกมันหยังบ่
กี่มาแล้วน้องไม้พ่อถาม
ตั้งแต่วันที่หนึ่งเนี่ยรู้หมดแล้วรู้หมดเลยเซวี่
วันแรกกรุงเทพ
เอาน้องไม้หายไปไหนอันนี้มันไล่ออกไปแล้วมั้งเหยียบ
เออน้องวายหายไปไหน น้องแป้งหายไปไหน
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว เดี๋ยวน้องแป้งก็มาเจอ
น้องไม้กลับมาแล้วพ่อเดี๋ยวลูก
เดี๋ยวไม้ก็อยู่อยู่ เดี๋ยวก็โทรชวนน้องแป้งเดี๋ยวน้องแป้งก็มา
เก้าโมงต้องอยู่ประยุทธ์
ครับวันนี้ไม่ได้ไลฟ์
ไอ้สด
วันนี้ไม่ได้ไลฟ์วันนี้
จริง
รับเพิ่น
แล้วดูเสียบี้กี่โมง
เจบี้ไม่มี
แต่ไลฟ์สด ตอน ไม่รู้ละ
<laughs>
ตอนไลฟ์สดอะ
อย่าไปถามไอ้ผู้เฒ่างง
ตอนไลฟ์สด
เช็ค
แล้วก็
เช็คซาวดูประจำ
ครับ
ว่าดู
ดาวด้วยด้วยหัวเราะ
อันนี้ไม่รู้ติดขัดอะไรยังไล่สายไม่เสร็จอยู่
ไม่จะรู้เหรอ
นี่ เอฟซีรุ่นนั่นพี่น้องเคยเห็นบ่ครับประเภท
เล่นของมันนะอยู่รังสิตเมื่อคืนอยู่รังสิตสนามพิซซ่า
ให้ลูกสาวเซ็นใส่เสื้อพร้อม
กดไลค์ให้อยู
<laughs>
่
ฝากกดไลค์ให้ด้วย
เพิ่นว่ามาเบิ่งเสื้อแล้วมันบ่
อยู่หมดหมดแล้ว
ยังก็เสื้อบ่ทันสิเสื้อหมดติ มาดูเสื้อแล้วเสื้อหมด
พอก่อนใช้กัน
พี่ไปทักทายยายไร
เห็นกันแล้วใช่ไหม
มีเยอะไล่
อยู่ผู้เดียวโอ้ยยายไรจะไหน
อืม
นี่
กำลังกำลังแต่งหน้า
อะไรเนี่ย
ไหนละไอ้ไอ้ผมแปมมาจะไปว่าข้าวผมแปมไปอาบน้ำมา
เพิ่น
ผ่าไปหาได้ลงไปลงคลอง
อาบน้ำ
แบบน้ำไม่อาบ
ความแปลมันอีกจักมือเพิ่นได้อาบมันสิได้เว้าได้อะ
คอนเทนต์นะ
<laughs> นั่นเขาพาเฮ็ดหยังก็เฮ็ดไปนำตายว่าติ
อู้แถวแถวนี้ดูมากไม่ค่อยมี
หือ
ไม่ค่อยมีหมอลำ
มันคนจะเยอะไหมล่ะปะคิดว่า
โอ้ยไม่ต้องห่วง
โอ้โหเขาลำมาเลย
อืม
ว่าแถวนู้นแถวนู้นไม่ต้องมาต้องฝั่งนู้น
ครับ มันไม่ไกลใช่ไหมครับ
ไกล
อยู่คนละฝั่ง ไป
ถ้าถ้าถ้าเขารู้
ไปประมาณสามสิบโลก็ถึงหกโลแล้ว
เห็นว่าพวกพวกขาไล่
อืม ครับ
พวกขาไล่โดนมากพวกอีสานเยอะ
เออ
ยังเกลียด ไม่เกลียด
ไม่หยังวะ ได้หยังแม่กันกินก็เลยหมากยังเกาะ
จักหมากอีหยัง
แมคคาเดเมีย
แล้วอะไรแกะ มันแข็ง
อืม
อืม
เอาไม่เจ้า
โอ
ไอ้ฉันเมาแล้ว
้ มันก็ไหนบางแหนเด้อ กันบ้านกัน
เอามันละมันละลายไหมมันละลายในปากเลยไหม
อืมมันก็ลูกอมเนาะ
คือขนมนี่ล่ะ
อืม
ฉันเมาแล้วกินสองใน
อืมเนี่ย อืม
โอ
คือแกง่าย้น่ะ
ทางว่าจ้ะ
เอาอย่าฝ่าละลายดิล่ะ
ยังมาท่านไหนยำอยู่ดิ ครับพ่อครับครับขอบคุณครับขอบคุณพ่อขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
เวลาหลายตอนนี้เช็ค อืม เช็คซาวแล้ว เพลงผู้ใดเพลงใหม่ติ
เปิดได้ป่ะ
ฮะ
เพลงเปิด
ได้เวลา check sound แล้วพี่น้องเราไปซื้อประยุทธ์ที่ขึ้นห้านขึ้นเวทีแล้ว
ก่อนหน้านี้อาทิตย์
เอาไปลาว
ที่ไปถ่ายรูป
เครื่องเพิ่งสิติดตั้งได้พี่น้องครับ
ทะเบียนรถ ยายดูแล้ว เอ้ยไม่ใช่ เราสีข้างหลังก็ไม่ใช่
มันมีหม่องจอดรถทางนี้หลายเนาะรถทีมงานจอดฟังทางนี้ได้
ตอนแรกคิดว่า ตอนนี้ไม่มา วันนั้นก็เลยรอไป ไม่เจอไง
ส่วนทางนี้นะ ลมอยู่เบิดมือพี่น้องครับ อ่ะเดี๋ยวพยุทธขึ้นทั้งเวทีจากบาทหนึ่งสักก่อนครับเดี๋ยวพบกันในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง